วิธีการที่ดำเนินการเนี่ยมันอาจจะ ขัดกับหลัก <laughs> หลักทางวิศวะนิดหนึ่งฮะ
เราเราจะมาเสาได้
ลงลงสักคนหนึ่งฮะลงมาเดินยืนข้างตรงนี้แหละดูให้ ขอขอสักคนหนึ่งครับลงไปดูหน่อย
ถอดรองเท้าเด้อ
เออถอดหน่อยค่อยๆนะเดี๋ยวขึ้นลงไปแล้วเดี๋ยวขึ้นยาก
พร้อมครับ ขอบคุณครับ
เออมันได้แบบธรรมชาติธรรมชาติ
ไม่ว่าจะ ในส่วนของไฟฟ้านะครับก็จะเร่งดำเนินการนะครับคือปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมานี่คือ คือแนวมันติดแนวท่อนะแนวท่อของประปานะครับมันอยู่ซึ่งมันมันแคบมากที่จะย้ายออกไปตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับท่านท่านผอจากจากแนวกำแพงแล้วก็จะมีท่อประปาขนาดใหญ่ด้วยนะครับแต่ไงก็ดีเดี๋ยวทางไฟฟ้าก็จะเร่งดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้พร้อมกับกรมทางให้แล้วเสร็จ
ทางไฟฟ้าว่าจะแก้ไขนะครับทางหลวงจะว่าไงครับ
ก็เราร่วมมือทำทำงานกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผมครับ
ร่วมกันต่อไปครับครับผมครับ
ครับผม
จะดำเนินการให้เสร็จช่วงไหนอะไรยังไงครับ
ก็น่าจะเป็นช่วงกลางเมษาเนี่ยครับเพราะว่าระยะเวลาในการดับไฟแต่ละครั้งเนี่ยของไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะไลน์เมนกระทบผู้ใช้ไฟเยอะนะครับ พี่น้องประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ ในการดับแต่ละครั้งก็ประมาณเจ็ดวันนะครับอย่างน้อยนะครับเจ็ดวันที่จะต้องแจ้งประชาชนให้รับทราบนะครับล่วงหน้านะครับก่อนที่จะมีการ
ล่วงหน้า
ดับไฟนะครับ
เบื้องต้นนะฮะจากที่เราได้ลงพื้นที่มาเนี่ยปรากฏว่าเอ่อ คือตามตามข่าวนะครับว่ามันมีการดำเนินการเพื่อจะแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านนะครับแต่เพียงแต่ว่าวิธีการ วิธีการที่ดำเนินการเนี่ยมันอาจจะเอ่อขัดกับหลัก <laughs> หลักทางวิศวะนิดหนึ่งฮะ นะครับ
ได้ได้สั่งการได้แก้ไขให้แก้ไขยังไงครับ
ก็ต้องรื้อไฟฟ้าเนี่ยจะมา
มามาย้ายเสาให้นะครับ
เอ่อ ย้ายเสาไฟฟ้าครับวันที่สี่เนี่ย
วันที่สี่เมษายนครับ
สี่เมษายนเนี่ย
ครับผม
นะครับ ย้ายเสาเรียบร้อยแล้วครับก็ก็ก็ต้องรอดูตรงนั้นนะครับว่าถ้าดำเนินการไป
เดี๋ยว
ก็ก็ก็ถือว่าเขาก็ได้ทำหน้าที่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ